สวัสดีครับ ผมดร.คชินทร์ สายอินทวงศ์นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในช่วงของ KIN talk ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับกระเบื้องหลังคาเซรามิก KINROOF ของเรา สวัสดีครับ ผมดร.คชินทร์ สายอินทวงศ์นะครับ เป็นที่ปรึกษาในอุตสาหกรรมเซรามิก ก็เรียนเกี่ยวกับเซรามิกมา แล้วก็ทำงานกับเซรามิกมา 30 กว่าปีนะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาโรงงานกระเบื้องเซรามิก พวกโรงงานสุขภัณฑ์ โรงงานถ้วยชาม แล้วก็วัสดุก่อสร้างต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกหลังคา พวกอิฐ ปัจจุบันอุตสาหกรรมเซรามิกในเมืองไทยนะครับ เราก็ยังเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระเบื้องเซรามิก กระเบื้องหลังคาเซรามิกนะฮะ พวกสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็พวกอิฐก่อสร้างนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นพวก traditional ceramic ก็คือยังเป็นเซรามิกแบบดั้งเดิม ก็ยังไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรที่มันแปลกไปจากในอดีตมากนักนะครับ ส่วนเซรามิกประเภทอื่นๆ เช่นถ้วยจานชาม อันนี้ก็เป็นเจ้าหลักนะฮะ เป็นอุตสาหกรรมหลักที่ประเทศไทยเราสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศได้เยอะมากนะครับ ข้อดีเลยนะครับ เซรามิกเราเนี่ยมันดูคลาสสิกนะฮะ อมตะนิรันดร์กาล มีความสวยงามคงทนนะฮะ ไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปอีกกี่ร้อยปีก็ตามนะฮะ สีสันก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เซรามิกเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ มีความทนทาน แล้วก็เซรามิกเนี่ยจะไม่นำไฟฟ้านะฮะ แล้วก็เป็นพวกฉนวนความร้อนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสีสันเนี่ยมันก็จะอยู่ไปอีกยาวนาน เนื่องจากเซรามิกเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือมันผ่านอุณหภูมิสูงนะฮะ และมันมีการเปลี่ยนโครงสร้างผลึก เพราะฉะนั้นสีที่เกิดจากการเผาเซรามิกเนี่ยมันจะอยู่คงทนถาวรไปอีกยาวนานเลยครับสำหรับ UV เนี่ยอันนี้เป็นจุดแข็งของเซรามิกเลยนะฮะ เพราะว่าเซรามิกเนี่ยจะสามารถทนทานการเปลี่ยนแปลงของ UV ได้นะฮะ ทำให้แสง UV แสงแดดต่างๆเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนเฉดหรือเปลี่ยนสีของเซรามิกได้ จะไม่เหมือนกับพวกสีหลังคาทั่วไปที่เป็นสีออร์แกนิกนะฮะ หรือว่าสีธรรมชาติพวกนี้เนี่ยเวลาโดนแสง UV ไปนานๆแค่ไม่กี่ปีเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเซรามิกเนี่ยสีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น